เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่าแฟนๆนักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเสียงผมอาจจะแหบๆหน่อย เพราะว่าเมื่อคืน stream ไป ห้า ชั่วโมงครับ คือเสียงยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ โอเค ในคลิปนี้นะทุกคน ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของนิวเคลียร์นะครับ ว่าเราสามารถหาได้จากไหน ทำอะไรได้บ้าง แล้วเราจะได้อะไรจากนิวเคลียร์บ้างนะครับสำหรับการหานิวเคลียร์เนี่ย ส่วนตัวผมนะทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะตกได้จากทุกที่เลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะได้จากเกาะใหม่กัน เพราะว่าอ่าส่วนใหญ่เขาก็ไปฟาร์มตรงนั้นกันใช่ไหม มันจะได้จากตรงนั้นเยอะมันก็ไม่แปลก เพราะว่าตรงที่อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครไปฟาร์มแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยได้จากที่อื่นเลย แต่ก็นั่นแหละทุกคน ส่วนตัวผมคิดว่าที่ไหนก็ได้ครับ อยู่ที่ดวงทุกคนล้วนๆเลย วงเล็บดวง <laughs> ผมเองเนี่ยเล่นมา สามสี่ วันละ ได้แผนที่มาอันเดียวเอง เออ ลองคิดดูดิ คือแบบดวงล้วนๆน่ะทุกคน อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับ เจอแล้วทำยังไงต่อ มันจะพาเราเข้าสู่มินิเกม มินิเกมเนี่ยมันจะมีเกจขึ้นมา เราจะต้องเลี้ยงเกจนะครับ ให้มัน balance อ่า ไม่ให้มันหลุด balance อ่ะ อืม ทำยังไงก็ได้ทุกคน จนกว่าเวลามันจะหมดครับ ถ้าเวลามันหมด มันก็จะเก็บเข้าตัวเรา เราสามารถเอาไปใช้ตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าเราคุมไม่ได้ เราปล่อยเกจหลุดไปเลยเนี่ย อ่า นิวเคลียร์นะครับ มันก็จะทำงานตอนนั้นเลย แล้วถ้าสมมติเราเก็บไว้ได้เนี่ย เอาไว้ใช้ตอนไหนคุ้มที่สุดครับ สำหรับตัวเกมเนี่ย แนะนำว่าเอาไว้ใช้ตอนออโรรา เพราะว่าตอนออโรราเนี่ย มันจะได้ mythic ง่าย แถมมันจะติด Blessing นิวเคลียร์ด้วย ทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นครับ เออ มันแบบ มัน มันดีมากๆอ่ะ แนะนำว่าเก็บไว้ใช้ตอนออโรราครับ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บไม่ได้ เกจหลุด มันก็จะระเบิดเลย ซึ่งมันก็จะอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ทั้งเก็บแล้วก็ไม่เก็บ หลังใช้เนี่ย มันจะนับ cooldown ถอยหลังครึ่งชั่วโมงนะครับ การคุมนิวเคลียร์เนี่ย คำเตือนโตๆเลยนะทุกคน พอเวลาเราเก็บได้มาแล้วอะ เราอย่าไปกดดูเล่นครับ เพราะว่ามันจะพาเราเข้าสู่มินิเกมรอบที่สอง ถ้าเราคุมไม่ได้อะ มันทำงานเลยทุกคน เออ คือแบบ ก็แนะนำนะ อย่าไปกดดูเล่นครับ ทีเนี้ยในการใช้อะ ผมไม่แน่ใจว่าไอการคุมเกจรอบที่สองอะ มันเป็นการคุมเพื่อให้เราเก็บเข้าตัวได้เหมือนเดิม แล้วถ้าเราจะใช้จริงๆอะ ก็คือกดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้เกจมันหลุดเลย หรือเปล่านะ กับอีกอย่างหนึ่งอะ ก็คือการคุมเกจเนี่ย เป็นการเลือกจุดตก ถ้าเราคุมได้สีเขียว มันก็จะยิงลงตรงนั้นเลย แต่ถ้าเป็นสีส้มไกลขึ้นไปหน่อย เป็นหลอดสีแดงก็จะไกลจากจุดที่เรายืนมากๆเลย หรือมันจะเป็นการแรนดอมกันแน่ อันเนี้ยผม ไม่ชัวร์เลยทุกคนว่าสรุปแล้วอ่ะมันคือยังไงกันแน่นะ ถ้าให้ผมแนะนำนะทุกคนก็คือถ้าใครได้นิวเคลียร์มาแล้วเนี่ย ให้เราลองคุมเกจให้มันได้สีเขียวก่อน ถ้าได้สีเขียวแล้วมันเก็บเข้ากระเป๋านะครับ ก็ครั้งต่อไปเนี่ยพยายามคุมให้มันได้สีส้ม เพื่อดูว่ามันจะยิงไหม ถ้าสีส้มมันยังเป็นการเก็บเข้ากระเป๋าอีกนะครับ ก็คือสรุปได้เลยว่าถ้าเราจะใช้อะเราเอานิวเคลียร์ขึ้นมาเราปล่อยให้หลอดมันหลุดไปเลย มันก็จะใช้เลย แล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะยิงเป็นการแรนดอม แต่ถ้ากลับกันนะครับ พอเราคุมเป็นสีเขียวแล้ว มันยิงตรงนั้นเลย ก็แสดงว่าหลอดสีส้มสีแดงเนี่ยระยะก็จะห่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อืม อาจจะประมาณนั้น ส่วนใครรู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคน เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เคยเห็นแค่สองลูกครับ ผมก็เลยจะไปทดลองให้ชัวร์ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาสอนทุกคนใช้นิวเคลียร์แบบถูกต้องจริงๆเนี่ยอีกคลิปหนึ่งเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการใช้นิวเคลียร์จบไปนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำทุกคนว่าเราใช้อะไรตกบ่อนิวเคลียร์เนี่ยถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ เอ่อ ไม่ใช่ว่าเบ็ดอะไรสิ แนะนำวิธีแล้วกัน ก็คือ ทุกคนจะใช้เบ็ด ใช้ orb ใช้เหยื่ออะไรก็ได้ครับ เอาที่ทุกคนสะดวกเลย แต่ผมจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยกดเขย่าให้น้อยที่สุด หรือว่ากดเช็คให้น้อยที่สุดครับ หย่อนลงไปกินเหยื่อเลยยิ่งดีทุกคน เพราะว่า เราไม่สนว่าเราจะได้ปลาอะไร แต่เราจะเน้นจำนวนนะครับ เพราะ ในบ่อนิวเคลียร์เนี่ยเราจะตกได้ปลา blessing นิวเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ถึงมันจะได้ราคาไม่แพงเท่ากับพวกออโรรานะครับ แต่จำนวนมันเยอะกว่า มันก็ได้เงินมากกว่าทุกคน เข้าใจปะ ส่วน orb ที่ผมแนะนำนะ ให้เร็วที่สุดนะครับ เป็น Hasty ครับ นี่ตัวสีเหลืองๆ อันนี้เลย Hasty แล้วก็ เหยื่อใช่ไหม เหยื่อนะครับ ให้ดูตัวที่มันเป็น อ่า มันเขียนว่า speed อะทุกคน เนี่ย lure speed อะเห็นปะ พวกหนอน พวกอะไรเงี้ยครับ lure speed ยิ่งเยอะ ยิ่งตกได้เร็วครับ อ่ะ คือดีมาก เน้นเหยื่อประมาณนี้ แล้วก็ อ่า เบ็ดใช่ไหม เบ็ดอันไหนเร็วครับ ให้เราดูที่ lure speed อันแรกเลย อันแรกอันไหน speed เยอะ ใช้อันนั้น คือค่อนข้างดีครับ เน้นเร็วอะ มาครับทุกคน ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มาขายปลาให้ทุกคนดู นี่ ก่อนอื่น เอาปลานิวเคลียร์ออกมาให้ดูก่อน นี่ มันจะตัวเขียวๆอย่างนี้เลย แล้วก็ ต้อง test อะว่าราคามันต่างกันมากไหม แต่เขาบอกว่ามันจะขายได้สามเท่านะทุกคน ก็คือคูณสามจากราคาเดิม โอเคครับทุกคน ผมได้ปลามาละ ไอปลาตัวนี้เนี่ย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ โล เท่ากันเลยนะ ไอตัวนี้ก็ สองจุดสี่ โล แต่ว่าอันเนี้ยเป็นนิวเคลียร์ครับ แต่อันเนี้ยเป็นธรรมดา เรามาดูกันดีกว่าว่ามันสามเท่าจริงหรือเปล่า เนี่ยครับ ขายตัวธรรมดาก่อน สองจุดสี่ สามพันห้า โอเค มาดูนิวเคลียร์กันครับ สามเท่าได้เท่าไหร่ เจ็ดพันหนึ่ง หรอ มันอาจจะขายไม่ได้แพงเท่าออโรราก็จริง ตัวละ สองหมื่น นะทุกคน ออโรรา <laughs> แพงมาก แต่ว่าอย่าลืมว่านิวเคลียร์มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นิวเคลียร์ตัวละ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็นิวเคลียร์สามตัวเท่ากับออโรราตัวเดียว ซึ่งออโรราเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่ามันจะออกตอนไหน สรุปสั้นๆเลยนะทุกคน ออโรรามีโอกาสได้น้อยกว่า ขายได้แพงกว่า ส่วนนิวเคลียร์มีโอกาสได้ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขายได้ถูกกว่า ซึ่งเฉลี่ยแล้วอะนิวเคลียร์จะดีกว่าครับ นิวเคลียร์คือจะได้เงินดีกว่า แบบเยอะมาก นอกจากเราดวงดีได้ออโรราแบบรัวๆนะ อืม อันนั้นก็ออโรราคุ้มกว่าครับ แต่เฉลี่ยแล้วก็อย่างที่บอกนิวเคลียร์ดีกว่าแน่นอน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ไม่น่ามีอะไรละ ก็ อ่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย